สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจในแวดวงการศึกษา รวมทั้งยังนำเสนอข้อมูล ข้อคิด และแรงบันดาลใจดีๆจากทั้งทางครู อาจารย์ รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษา ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศไทย ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้ เราจะนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นใดนั้น ติดตามรับชมครับ
เพื่อให้การศึกษาหรือการเรียนรู้ยังคงสามารถเกิดขึ้นได้ภายใต้แนวคิดที่ว่าผู้เรียนจะต้องไม่พลาดโอกาสในการเรียนรู้ จากการประชุมครม.เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ท่านนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบและอนุมัติงบประมาณเป็นกรณีพิเศษ เพื่อสนับสนุนเยียวยาและลดผลกระทบทางการศึกษาให้กับสถานศึกษา กับครูผู้สอนนักเรียนและผู้ปกครอง โดยได้อนุมัติงบประมาณเป็นวงเงิน 22,000 ล้านบาท ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเด็นหลักดังนี้ค่ะ 1. งบประมาณอุดหนุนนักเรียนทุกคนทุกสังกัด ที่เรียนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมถึงนักเรียนนักศึกษาอาชีวะระดับปวช และปวส ขอเรียกว่าเงินเยียวยานักเรียนนะคะ ในจำนวนเท่ากันทั้งประเทศ 2,000 บาทต่อคน เป็นจำนวนกว่า 10 ล้านคน ที่อยู่ในระบบการศึกษาทั่วประเทศ 2. ลดช่องว่างการเรียนและผลกระทบที่ความรู้ที่ขาดหายไป โดยให้สถานศึกษายืดหยุ่นการใช้เงินงบประมาณ ตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี ทั้งค่าเล่าเรียน หนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนานักเรียน เพื่อให้สามารถใช้งบในส่วนที่จำเป็น ในสถานการณ์โควิด -19 ให้เหมาะสม ในส่วนที่ 3 ให้งบช่วยเหลือสนับสนุนการพัฒนาการศึกษา เพื่อให้ครูและบุคลากรได้นำไปใช้ในการพัฒนากระบวนการเรียนการสอน ให้มีความหลากหลาย และรวมไปถึงค่าพาหนะและดูแลเข้าถึงนักเรียน และค่าอินเทอร์เน็ต นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการยังได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกสทช.ที่ได้สนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ตฟรี ให้กับนักเรียนเป็นระยะเวลา 2 เดือน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการอนุเคราะห์เพิ่มเติมในภาคเรียนที่ 2 ต่อไป เพื่อเป็นการเรียนรู้ของเด็กที่ดีและต่อเนื่องค่ะ ส่วนที่จะได้รายงานต่อท่านนายกในวันนี้จะเป็นขั้นตอนการที่กระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมความพร้อมในภารกิจการกระจายเงินเยียวยาของนักเรียนที่จะได้รับผลกระทบ ซึ่งจะได้รับ เงินจากกระทรวงการคลังส่งต่อไปยังผู้ปกครอง นักเรียนนักศึกษาทุกคนอย่างเร่งด่วน เพื่อเงินเยียวยานักเรียนส่วนนี้จะเข้าไปช่วยเหลือทุกครอบครัวได้เร็วที่สุด โดยตั้งเป้าหมายว่าทุกคนจะได้รับเงินภายใน 7 วัน หลังจากที่เงินถึงกระทรวงศึกษาธิการ และทางกระทรวงยังตั้งรับศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองหากยังไม่ได้รับเงินดังกล่าวทันท่วงที ทั้งนี้เพราะทราบดีว่าในสถานการณ์เช่นนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาล จะช่วยให้แต่ละครอบครัวได้มีโอกาสที่ดีขึ้นในทุกด้าน เช่นชีวิตความเป็นอยู่ โอกาสในการทำมาหากิน รวมถึงโอกาสทางด้านการศึกษาที่จะดีขึ้นตามไปด้วย และในวันนี้กระทรวงศึกษาธิการยังมีการรายงานเรื่องการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน การวัดผลที่มีความยืดหยุ่น ทั้งนี้เพื่อลดความคลายเครียดให้กับผู้เรียน ผู้สอนรวมถึงผู้ปกครอง และยังคงสนับสนุนให้การเรียนรู้และการสอนสามารถเดินต่อไปได้ แม้จะเกิดสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่การเรียนรู้ต้องไม่หยุดนิ่ง และผู้เรียนต้องไม่พลาดโอกาสในการเรียนรู้อย่างแน่นอนค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อโควิด -19 นั้นเราทราบดีนะครับว่าส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อเศรษฐกิจสังคมชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากการลดกิจกรรมทางสังคมกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ที่ต้องหยุดชะงักไปนะครับ ทำให้เกิดรูปแบบการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ที่เรียกว่า New Normal นะครับที่เชื่อมโยงกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับซึ่งรวมถึงกิจกรรมด้านการศึกษาเช่นกัน ปัจจุบันนั้นการศึกษาในรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ ก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเป็นการสอนทางไกล ให้นักเรียนเรียนที่บ้านใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งส่งผลให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะผู้ปกครองมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น รัฐบาลได้เห็นถึงความสำคัญของปัญหา แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยได้มีมาตรการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนทั้งโรงเรียนนักเรียนผู้ปกครองตลอดจนบุคลากรทางการศึกษา ทั้งมาตรการทางการเงินอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนและอินเทอร์เน็ตฟรีสำหรับการศึกษา ทั้งนี้ก็เพื่อจะลดผลกระทบต่อการศึกษาของเยาวชนให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้เพื่อจะให้เด็กและเยาวชนทั่วประเทศได้รับการศึกษาที่มีประสิทธิภาพสูงสุด แม้จะอยู่ในสถานการณ์วิกฤต ผู้เรียนจะต้องไม่พลาดโอกาสในการเรียนรู้ โดยรัฐบาลนั้นก็ได้มีนโยบายสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนไทยได้รับ โอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน พร้อมกับทั้งได้มีการปรับรูปแบบการเรียนรู้ที่ไม่ได้มุ่งเน้นแต่เฉพาะเรื่ององค์ความรู้ แต่ต้องสามารถจะนำองค์ความรู้ต่างๆเหล่านั้น ไปประยุกต์กับการดำเนินชีวิต และการประกอบอาชีพให้ได้ในภายภาคหน้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ผมขอให้กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงดิจิทัลและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันพัฒนารูปแบบการศึกษาให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ ด้วยการผ่านการใช้เทคโนโลยีด้านดิจิทัลนะครับที่มีประสิทธิภาพได้มาตรฐาน ตลอดจนสนับสนุนอุปกรณ์การศึกษาและระบบอินเทอร์เน็ตที่จำเป็น ต่อการศึกษาที่บ้านนะครับ เพื่อให้เด็กไทยได้รับการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ได้รับความรู้อย่างครบถ้วน และมีศักยภาพสูง สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล พร้อมทั้งให้มีการปลูกฝังวินัย จริยธรรม คุณธรรม ศีลธรรม ประวัติศาสตร์ และความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อจะเป็นพื้นฐานสำคัญ ในการเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศต่อไปนะครับ ในเรื่องนี้ผมก็อยากจะเน้นย้ำว่าขอให้ใช้โอกาสนี้ในการที่ทำอย่างไรครูเด็กผู้ปกครอง ได้มีโอกาสเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันที่เรียกว่าลักษณะ active learning อันนี้ก็ขอให้มีการสร้างแรงจูงใจกระตุ้นให้เด็กสนใจเอาใจใส่ในการเรียนถึงแม้จะอยู่ที่บ้านก็ตามนะครับ ผู้ปกครองหลายท่านก็มีภาระนะครับ หลายท่านก็อาจจะดูแลได้ หน้าที่ว่าอยู่ที่ตัวเด็กนะครับ อยู่ที่ครูอยู่ที่วิธีการสอน นะครับ จะทำอย่างไรนะครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลครูของเรา นะครับ ให้มีลักษณะ มีการเตรียมการเตรียมความพร้อม รับการศึกษาในรูปแบบใหม่นี้ต่อไปในอนาคตนับวันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในโลกยุคหลังสถานการณ์โควิด ยุติลงแล้วนะครับ ที่เรียกว่า New Normal ผมเคยให้แนวทางไปกับท่านรัฐมนตรีช่วยต่างๆไปแล้วหลายครั้ง นะครับ หลายๆเรื่องด้วยกัน ก็ขอให้นำสิ่งที่ผมได้มอบนโยบายไปแล้วนั้นนำสู่ความปฏิบัติให้ได้ มีการประเมินผลนะครับ ทั้งครูทั้งเด็ก มีการเปลี่ยนแปลงปรับรูปแบบ ปรับหลักสูตร ปรับ เอกสารตำราต่างๆนะครับ ให้มีความทันสมัย แล้วก็สามารถที่จะสร้าง แรงกระตุ้นให้เด็กรู้สึกว่าการศึกษานี้ศึกษาไปเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้มีงานทำ นะครับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองให้ คนอื่นยอมรับ นะครับ สิ่งเหล่านี้คือสำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อเรียนแล้วทางวิชาการแล้วต้องเรียนรู้ในการปฏิบัติไปด้วยพร้อมๆกัน นะครับไม่งั้นก็ ไม่รู้คุณค่าว่าเราจะเรียนไปเพื่ออะไร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณชื่นชมทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการผลักดันพัฒนารูปแบบการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพสูงสอดคล้องกับการดำเนินวิถีชีวิตใหม่ในสถานการณ์โควิด -19 ในเวลานี้นะครับ <coughs> แล้วก็ได้ช่วยกันสนับสนุนมาตรการช่วยเหลือ ลดภาระทางการศึกษาแก่ผู้ปกครองนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อจะอำนวยและขับเคลื่อนการศึกษาไทยให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แม้ในสถานการณ์วิกฤต นะครับ เราก็ไม่ทราบว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับ เราต้องเตรียมความพร้อมของเราแต่วันนี้ เราต้องเตรียมให้เด็กของเราพร้อมตั้งแต่วันนี้ เป็นเด็กที่เข้มแข็ง เป็นคนดีในสังคม มีจิตสาธารณะเผื่อแผ่แบ่งปัน นะครับเคารพในสถาบันหลักของชาติ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องสร้าง เยาวชนของเราคนรุ่นใหม่ของเรา ให้มีอนาคตและประเทศชาติก็จะมั่นคง และยั่งยืนต่อไปนะครับ ในโอกาสนี้ผมขอให้ทุกคนทุกท่าน ปลอดภัย สำเร็จนะครับในการทำงานมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง และขออวยพรให้การดำเนินงานนั้นประสบผลสำเร็จอย่างที่ต้องการบรรลุผลตามเจตจำนงที่วางไว้ทุกประการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งเด็กและเยาวชนของไทย นะครับ และผู้ปกครองด้วยนะครับ ซึ่งก็ คง วาดหวังไว้ว่าลูกหลานของเขาจะเจริญเติบโตได้อย่างไรในอนาคตนะครับ มีความรู้มีความสามารถ นะครับ เพราะว่านี่คือสังคมไทยนะครับ เราต้องสร้างสังคมครอบครัวของเราเข้มแข็ง นะครับ ความผูกพันกันในครอบครัว เป็นวัฒนธรรมเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูแลพร้อมๆกัน เพื่อให้ทุกคนได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้รุ่งเรืองต่อไป
ในส่วนขั้นตอนเนี่ยคือเราเองเนี่ย มีความมุ่งเน้นมากๆว่าต้องการให้เงินตรงนี้ไปถึงตัวผู้ปกครองจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงมีกระบวนการต่างๆที่จะถึงแม้ว่า พยายามจะมีกระบวนการต่างๆเพื่อให้มีบัญชีเพื่อที่จะให้ถึง ตรงยังผู้ปกครองให้ได้มากที่สุดในขณะเดียวกันเนี่ยก็กำชับไปทางผู้บริหารแล้วว่า แม้ว่าเราจะเน้นว่าเงินถึงแล้วเนี่ยก็ต้องให้กระบวนการต่างๆเนี่ยเป็นไปด้วยความรอบคอบแล้วก็ เข้าถึงได้ง่ายในเช่นเดียวกันค่ะเพราะเรามี บัญชีเรามีส่วนของบัญชีที่เราได้อุดหนุนในเรื่องของการเรียนฟรีอยู่แล้วมีอุดหนุนที่เป็นพวกค่า เครื่องแบบค่าต่างๆอยู่แล้วซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยจะมีบัญชีของผู้ปกครองอยู่แล้วนะคะแต่ในส่วนของเนื่องจากว่าเงินตรงนี้ขอเรียนว่าเราส่งเงิน 2,000 บาทเนี่ยให้กับทุกสังกัด นะคะก็จะมีไม่ว่าจะเป็นทางเอกชนด้วยทาง อย่างอาชีวะเนี่ยก็จะเป็นเงินสดไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละหน่วยงานเนี่ยจะมาดูว่าหน่วยงานใดที่จะสามารถอย่างถึงอาชีวะเนี่ยเขาก็ สามารถที่จะใช้เป็นจ่ายเป็นเงินสดถึงตรงถึงผู้ปกครองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละหน่วยงานเนี่ยจึงมีการ จัดสรรเงินต่างๆลงไปให้ถึงผู้ปกครองเราจะดูว่าเส้นทางไหนเป็นเส้นทางที่ ถึงตรงแล้วก็รอบคอบที่สุดปลอดภัยที่สุดค่ะ เงินเยียวยา 2,000 บาทที่จะลงไปถึงนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ก็ขอเน้นย้ำให้กับทางผู้อำนวยการแล้วก็ เขตพื้นที่การศึกษานะคะได้เน้นย้ำว่านี่เป็นโครงการที่เพิ่มเติม จากที่ทางท่านนายกนะคะท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะคะแล้วก็คณะรัฐมนตรีแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการได้มีงบประมาณเพิ่มเติมที่จะมาพิเศษนะคะ ไม่ใช่งบประมาณปกติในการที่จะมาช่วยกันเยียวยา ดูแลนะคะลดภาระ ให้กับผู้ปกครองในช่วงเวลาสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะคะก็คงจะวันนี้ก็ได้ไปตรวจเยี่ยมหลายที่นะคะก็มีความเรียบร้อยดีก็คงจะฝากทางท่านผอ.เขตนะคะตลอดจนท่านผอ.โรงเรียนผู้บริหารพื้นที่ทุกท่านนะคะในการที่จะให้ความ สะดวกนะคะกับท่านผู้ปกครองนะคะในการที่จะได้รับเงินให้ได้เรียบร้อยนะคะให้ยืดหยุ่นในการทำงานเพื่อให้การเร่งรัดในการให้เงินตรงนี้จะได้เป็นการที่จะแบ่งเบาภาระ ในสถานการณ์นี้ให้เร็วที่สุดแต่ขณะเดียวกันก็ต้องเน้นในเรื่องของความโปร่งใส นะคะในการตรวจสอบได้นะคะ เช่นเดียวกันด้วยนะคะแล้วก็ ต้องขอ ชื่นชมนะคะแล้วก็ขอให้กำลังใจนะคะกับท่านผู้บริหารการศึกษาทุกคนนะคะท่านตลอดจนคณะครูทุกคนนะคะในการที่จะ ทำงาน ในท่ามกลางสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราก็มีการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูเองผู้บริหารเองต้องปรับตัวตลอดเวลานะคะทั้งเรียนการสอนด้วยก็ดีทางกระทรวงเอง ทั้งท่านปลัดเองทางท่านเลขาอัมพรเองนะคะก็ได้มีการประชุมกันโดยตลอดว่าในช่วงสถานการณ์เช่นนี้เราจะลดภาระให้กับทางโรงเรียนอย่างไรในเรื่องของงานนะเช่นในเรื่องของโครงการต่างๆที่ครูจะต้องได้ทำลดภาระเรื่องเกี่ยวกับ การเรียนการสอนเรื่อง เด็กเพื่อจะลดความเครียดนะคะในเรื่องของการสอบต่างๆอาจจะต้องมีการสอบวิธีการสอบจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรซึ่งตรงนี้เนี่ยทางท่านอภรก็คงจะได้มีการสื่อสารไปกับทางผู้บริหารระดับสูงแล้วนะคะก็ขอกำชับว่าช่วงเวลานี้เราก็ต้องหาสมดุลมากที่สุดระหว่างองค์ความรู้กับความเครียดนะคะกับสถานการณ์เช่นนี้ยังไงก็คงต้องเอา สภาพจิตใจแล้วก็ของผู้ปกครองเนี่ยของเด็กเป็นสาระสำคัญเพราะเหตุการณ์นี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศเรานะคะหลายๆประเทศก็เรียกว่าทั่วโลกนะคะอย่างต่างประเทศอย่างประเทศจีนเนี่ยเขาอย่างสิงคโปร์เพื่อนๆเนี่ยก็บอกเลยว่า เขาไม่งดการสอบไปเลยนะคะไม่ให้มีการสอบในเด็กเล็กเลยนะคะก็คือเขาประกาศเลยอย่างนั้นด้วยซ้ำนะคะเพื่อว่า เพื่อจะลดเพราะผู้ปกครองก็เครียดนะคะเด็กก็เครียดเพราะผู้ปกครองก็กังวลว่าลูกจะเรียนตามไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าอยากจะฝากทางพื้นที่นะคะท่านโรงเรียนผอ.โรงเรียนเนี่ยได้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองเช่นเดียวกันคือคุณครูอาจจะเข้าใจกระบวนการแล้วแต่ว่าผู้ปกครองอาจจะยังไม่รู้ว่าความคาดหวังของโรงเรียนที่เราอาจจะลดการสอบบางเรื่องลงไปเนี่ยเพื่อที่จะคลายกังวลให้กับผู้ปกครองในการที่จะดูแลลูกหลานของท่านค่ะ แล้วก็ส่วนอื่นก็คือเรื่องของวัคซีนนะคะวัคซีนครูขณะนี้เราฉีดไป 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะแล้วก็เราก็ทางกระทรวงเองผู้บริหารในระดับสูงของกระทรวงเองทุกคนนะคะไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้ละเลยแล้วก็คงติดตามในเรื่องของการฉีดวัคซีนครูและเด็กตลอดเวลาเราเพียงแต่รอช่วงเวลาที่วัคซีนล็อตใหม่จะเข้ามาเท่านั้นเองนะคะซึ่งล็อตแรกเนี่ย ล็อตในเดือน กันยายนนะคะซึ่งท่านปลัดก็ได้พยายามติดตามเป็นพ่อบ้านในการติดตามหลักอยู่ขณะนี้นะคะประชุมหามรุ่งหามค่ำนะคะเพื่อที่จะให้ ได้นำวัคซีนมาดูแลในเรื่องของเด็กตั้งแต่ 12 ขวบขึ้นไปต่างๆเหล่านี้อย่างไรก็ตามค่ะมันก็ยังเป็นความเปราะบางที่ได้ให้ข่าวมาสักครู่นี้ว่า บนความที่เราก็อยากจะให้โรงเรียนเปิดเร็วๆ ขณะเดียวกันเนี่ยการฉีดวัคซีนซึ่งก็เป็นของใหม่สำหรับ คือเป็นวัคซีนคือทั้งโลกก็เป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องมาคิดกันให้รอบคอบในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของความ สมัครใจในเรื่องของผลข้างเคียงต่างๆที่เราพร้อมที่จะยอมรับแค่ไหนนะคะหรือว่ามีความปลอดภัยสูงนะคะที่เราจะยอมรับได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาประเมินสถานการณ์กันอีกทีนึงแต่ขอให้ยืนยันว่าพวกเราในส่วนกลางของกระทรวงไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็พยายามที่จะทำหน้าที่แล้วก็ขับเคลื่อนตรงนี้ให้กับทุกๆท่านซึ่งเป็นด่านหน้านะคะ ในขณะนี้เนี่ยได้เช็คกับทางในส่วนของสปท.เนี่ยประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะในภาพรวมทั้งหมดก็น่าจะประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็น อาชีวะนี่ก็ทยอยมานะคะทยอยเริ่มที่จะมีการ จ่ายเงินนะคะแต่สปทเนี่ยภาพรวมก็คือ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ก็ในขณะนี้ก็วันนี้ก็ ฉันเองแล้วก็คณะของผู้บริหาร ระดับสูงของกระทรวงนะท่านปลัดท่าน ตลอดจนท่านเลขาสปทแล้วก็ ทางอาชีวะนะคะก็ได้มาตรวจเยี่ยมเพื่อจะดูว่า หลังจากที่เงิน 2,000 บาท 20,000 กว่าล้านนะคะหรือ 2,000 บาทที่รัฐบาลตั้งใจที่จะนำมาเยียวยาให้กับนักเรียนและผู้ปกครองในสถานการณ์โควิดเช่นนี้ได้ลงไป ถึงมือผู้ปกครองและนักเรียนเรียบร้อยดีหรือไม่หรือมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรในขั้นตอนต่างๆซึ่งทางกระทรวงเองนะคะก็ได้ เรียกว่าเราก็มอนิเตอร์ตลอดเวลาเพราะว่าอยากให้กระบวนการต่างๆให้มีการเร่งรัดนะคะให้มีความโปร่งใสนะคะแล้วก็ยืดหยุ่นแล้วก็สะดวกที่สุดในการที่จะต้องเข้าถึงมือผู้ปกครองนะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการโอนเงินเข้าสู่บัญชีก็ดีหรือเป็นในรูปแบบของการที่จะมารับเป็นเงินสดก็ดีนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิดเนี่ย ก็ต้องให้ทางโรงเรียนเองก็ต้องมีมาตรการในการที่จะต้อง จัดเวลานะคะในการที่เพื่อไม่ให้มีการแออัดมากเกินไปนะคะ อาจจะมีประเด็นว่าโรงเรียนเด็กบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายโรงเรียน ในระหว่างที่เรามีการอนุมัติโครงการนะคะก็อาจจะมีชื่ออีกโรงเรียนหนึ่งแต่ตัวเด็กอาจจะย้ายไปโรงเรียนหนึ่งตามผู้ปกครองต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่ออาจจะ ตกอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นกระบวนการที่ทางโรงเรียนเองเนี่ยก็ต้องประสานงานระหว่างกันเพื่อที่จะให้ เงินตรงนี้เนี่ยได้ไปถึงผู้ปกครองอาจจะมีการกระบวนการที่จะช้ากว่านิดนึงเพื่อที่จะให้กระบวนการตรงนี้เนี่ย มีความเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยดิฉันเองได้ย้ำกับทางค่ะได้ย้ำกับทางท่านปลัดแล้วก็ทาง เรียกว่าผู้บริหารของกระทรวงทุกหน่วยงานแล้วนะคะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่รัฐบาลนะคะโดยท่านนายกแล้ว ท่านนายกแล้วก็ตั้งใจที่จะต้องการให้เงินจำนวนนี้ลงตรงเพื่อที่จะเป็นการลดความเดือดร้อนแล้วก็เยียวยาให้กับนักเรียนและผู้ปกครองในช่วงสถานการณ์นี้ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นเงินตรงจากรัฐบาลที่จะต้องการให้ตรงถึงผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนค่ะทั้งหมด 11 ล้านคนค่ะในทุกสังกัด ตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึงมัธยมปีศึกษาที่ 6 และปวช ปวส ทั้งหมดนะคะ กระบวนการในการตรวจสอบเรามีการเช็คตัวตนจริงๆเรามีเอกสารในการรับเงินนะคะเพราะฉะนั้นมีเอกสารในการรับเงินยืนยันตัวตนต่างๆหลักฐานต่างๆเพราะว่าเป็นกระบวนการทางของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเองซึ่งเราก็จะต้อง ทำตรงนี้ให้เรียบร้อยและโปร่งใสที่สุดค่ะให้มีการตกหล่นนะคะมีการตกหล่นสำหรับบางท่านนะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้รับตรงนี้เนี่ยก็ทางโรงเรียนเองทางกระทรวงเองก็ได้ให้นโยบายกับโรงเรียนเองแล้วก็ต้องติดตามเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองนั้นได้มารับเงินที่เขาต้องได้รับค่ะ
นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวภายหลังการร่วมเป็นประธานเปิดโครงการอบรมหลักสูตรออนไลน์ ตลาดนัดการเรียนรู้ออนไลน์วังจันทร์เกษม ว่ากระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายในการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อให้มีพื้นที่ในการเรียนรู้สำหรับทบทวนพัฒนาและฝึกทักษะในการจัดการเรียนรู้ที่จำเป็น โดยเฉพาะทักษะการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ New Normal เพื่อให้ครูสามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้เป็นบทเรียนให้มากขึ้น โดยหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการแต่ละสังกัดได้ตอบรับนโยบายและได้จัดพื้นที่ในการเรียนรู้สำหรับบุคลากรในสังกัดขึ้น นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการได้เปิดพื้นที่ในการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ความสนใจและสมัครเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ซึ่งให้การตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งนี้ผลการประเมินความพึงพอใจของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เข้าร่วมอบรมส่วนใหญ่มองว่าโครงการที่จัดขึ้นมีประโยชน์ ซึ่งมีทั้งสาระความรู้ แนวคิด ปรัชญา ประสบการณ์ และทักษะที่จำเป็นอย่างเหมาะสม ตลอดจนผู้เข้าร่วมอบรมมีความสุขที่ได้มีกิจกรรมทำและได้พบปะกับเพื่อนครูด้วยกัน ทั้งนี้ต้องการเห็นกระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยงานที่มีวัฒนธรรมการเรียนรู้ ซึ่งกระทรวงแห่งการเรียนรู้จะสามารถเกิดขึ้นได้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หน่วยงานในระดับจังหวัด ระดับพื้นที่ และระดับสถานศึกษา ก็สามารถนำแนวทางนี้ไปปรับใช้ในพื้นที่ได้ นางกนกวรรณ วิราวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเสริมสร้างศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายชินวร บุญเกียรติ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิบรรยายในหลักสูตรที่ 3 โครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ เส้นทางวิชาชีพครูจะเดินก้าวหน้าในทิศทางใด โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่านระบบออนไลน์ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านจะได้รับความรู้ มุมมอง ทัศนคติ และประสบการณ์การเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยร่วมกัน ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เราต้องปรับตัวให้เท่าทันยุค New Normal ให้สามารถใช้ชีวิตในวิถีปกติใหม่ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยในครั้งนี้ขอนำเสนอผลงานของชาวกระทรวงศึกษาธิการ เข้ากับยุคสมัยในโครงการล้านเมล็ด กระทรวงศึกษาธิการห่วงใยต้านภัยโควิด โดยสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรสาคร ได้นำร่องเพาะปลูกเพื่อขยายพันธุ์ฟ้าทลายโจรในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบน เพื่อมอบให้กศน.ทั่วประเทศ ไปปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสม และใช้ประโยชน์ภายในครัวเรือน ทั้งยังได้พัฒนาคู่มือประชาชน การเรียนรู้ ชีวิตสุขภาพ และฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิด -19 สำหรับวิธีปลูก การดูแล ตลอดจนการใช้ประโยชน์ทางยาอย่างถูกวิธี เช่นเดียวกัน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ลงทะเบียนเรียนออนไลน์ในบางหลักสูตร ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำมาตลอดคือ การทำตัวเสมือนน้ำไม่เต็มแก้ว พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ ความรู้ และประสบการณ์ที่จะเสริมสร้างการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นางกนกวรรณ วิราวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โดยมีคณะทำงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายอรรถพลตรึกตรอง เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ที่ประชุมครั้งนี้มีข้อเสนอผ่านกระทรวงศึกษาธิการไปยังรัฐบาล ในการจัดสรรวัคซีนโควิด -19 ให้กับนักเรียน เพื่อทำให้โรงเรียนสามารถกลับมาเปิดได้เร็วยิ่งขึ้น และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและนักเรียน ทั้งนี้ในปัจจุบัน โรงเรียนเอกชนต้องหยุดเปิดการเรียนการสอน ทำให้ไม่มีรายรับจากการชำระค่าเทอม โดยทางรัฐบาลได้พิจารณาเงินอุดหนุนจำนวน 2,000 บาท ซึ่งทำให้โรงเรียนมีความสนใจ และให้ความร่วมมือในการแจ้งข้อมูลมากยิ่งขึ้น เนื่องด้วยอยากให้เกิดความก้าวหน้า และส่งผลประโยชน์ให้กับผู้ปกครองและผู้บริโภคโดยตรง นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอเรื่องการทำห้องเรียนที่เป็นอัตลักษณ์อย่างโดดเด่น เช่น เรื่องห้องเรียนสองภาษาของโรงเรียนเอกชน เพื่อให้ผู้เรียนและประชาชนเห็นความชัดเจนว่าโรงเรียนมีความถูกต้อง และจะต้องปฏิบัติและมีมาตรการในการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้าง ในส่วนของโรงเรียนเอกชนนอกระบบ ได้มีการมอบหมายหารือกับกระทรวงแรงงาน เพื่อจะได้มีมาตรการในการเยียวยาให้กับโรงเรียนนอกระบบ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ